สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการเกากีตาร์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้น เราจับที่คอร์ด C นะครับผม นิ้วโป้งเราจะดีดที่สาย ห้า เสียงที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ ลำดับต่อมาใช้นิ้วชี้ ดีดที่สาย สาม ใช้นิ้วกลางดีดที่สาย สอง ใช้นิ้วนางดีดที่สาย หนึ่ง แล้วเราก็จะ กลับขึ้นมาที่นิ้วกลางดีดที่สาย สอง นิ้วชี้ดีดที่สาย สาม ผมจะเล่นช้าๆให้ดูหนึ่งรอบนะครับ ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม เราจะดีดลงก่อนนะครับลำดับแรก แล้วก็เราก็จะไล่ขึ้นมา ห้า สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม ต่อไปก็จะเป็นคอร์ด A minor นะครับ เราดีดเหมือนคอร์ด C เลยนะครับ เริ่มต้นที่สาย ห้า ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม ผมจะเล่นให้ดูช้าๆนะครับผม ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ผมจะเปลี่ยนจากคอร์ด C เป็น A minor ให้เพื่อนๆดูช้าๆนะครับ C A minor C A minor ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ต่อไปก็จะเป็นคอร์ด D minor นะครับ คอร์ด D minor เรา นิ้วโป้งเราจะมาดีดที่สาย สี่ นะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม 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 ผมจะเริ่มจากคอร์ด C A minor แล้วก็ D minor ให้เพื่อนๆดู เล่นตามผมไปช้าๆนะครับผม ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม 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 ห้า สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม คอร์ดสุดท้ายก็คือคอร์ด G นะครับ ผมก็จะเล่นคอร์ด G เนี่ยนิ้วโป้งเราจะเล่นที่สายหก แล้วก็ไล่ลงมา สาม สอง หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมครับ ผมจะเล่นให้ดูช้าๆนะครับผม หก สาม สอง หนึ่ง สอง สาม หก สาม สอง หนึ่ง สอง สาม หก สาม สอง หนึ่ง สอง สาม ทีนี้ผมจะเล่นทั้งสี่คอร์ดให้เพื่อนๆดูนะครับ เล่นตามผมไปช้าๆเลยนะครับเพื่อนๆ C A minor D minor G C A minor D minor G ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม หก สาม สอง หนึ่ง สอง สาม